สวัสดีครับสำหรับค่ำนี้นะครับ เราก็มีแกงเทโพไก่นะครับ ใส่ผักบุ้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ซอยไก่ก่อนนะครับ หั่นไก่เป็นชิ้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ นะครับ ผัดไก่ใส่ผักบุ้งนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับนึกว่าแกงเทโพนะครับ เชฟหน้าตาดีของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็ตำตำไปก่อนครับ อะไรที่ชอบตำพี่เขาก็ชอบหมดนั่นแหละ อ่าอุปกรณ์วัตถุดิบของเรา ดูวิธีการต่อไปครับผม ถึงขั้นตอนใส่ไก่แล้วนะครับ ผัดไก่ให้สุกๆนิดนึงครับ ผัดไก่แบบสุกก่อน หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่น้ำกะปิลงไปนะครับราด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 ลงไปเลย จะมีกลิ่นหอมๆนะครับหอมหวานนะครับ ไม่ใช่หอมเค็มกะปิเคยเห็นไหมกะปิหวานครับ ไม่ใช่กะปิเค็มนะเนี่ย ต่อไปก็ผัดไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นก็ใส่ชูรสครับ เข้าไป เริ่มทำการปรุงแต่งรสชาตินิดนึง ชูรสแล้วก็ <laughs> ดี รสดีครับ ใส่รสดีเข้าไปปลาครับน้ำปลา ซอสหอยครับ ดูวิธีการได้นะครับ ซอสหอยเมืองจันทร์ครับ น้ำตาลครับ ครับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำ วิธีการได้ครับ ต่อไปก็โคเลโคเลเข้ากันครับ ใส่ผักบุ้งนะครับไม่ดี เออไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดงนะครับทุกคน เราลดปริมาณลงไม่ให้ไฟขึ้นครับเดี๋ยวไหม้หลังคาพริกนะครับ ครับ แล้วถึงจะได้ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับใส่ถาดไปเสิร์ฟนะครับ น่าทานจังเลยครับ โอ้ พร้อมเสิร์ฟครับ